แม่เจเจขอบพระคุณนะคะแม่จ๋าทุเรียนนะคะแม่ภูใหญ่
ขอบคุณมากเลย
นี่นะคะทุเรียนนะคะแม่จ๋า
จ้า
หอมหอมคุณแม่ได้กลิ่นทุเรียนเนี่ยหายเหนื่อยเลยนะคะแม่ ได้ใจกลิ่นหายเหนื่อยวันนี้ไข้ก็จะกินได้คุณแม่ขอบคุณคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋าโมทนาสาธุบุญนะคะบุญหนุนนำบุญรักษาขอให้คุณแม่เจเจจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองธุรกิจเจริญก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะแม่จ๋าขอบคุณค่ะ วันนี้หวานนะคะแม่ โมทนาสาธุบุญนะคะแม่จ๋าวันนี้ ตาล้นวุบวับอยู่นะคะแม่แต่ก็จะกินนะคะวันนี้ยังไงก็จะกินนะคะทุเรียนนี้ สาธุบุญบุญรักษานะคะแม่เจเจจ๋า ขอให้แม่เจเจและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะแม่จ๋านี่โอ้ภูใหญ่มากเลยเดี๋ยวเอาไปแบ่งให้เด็กๆกินด้วยนะคะแม่ เมื่อกี้พ่อเด็กเขาจะกินบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายขอบคุณให้แม่ดูเลยนะคะ <laughs> กำลังหน้ามืดเป็นว่าเบาหวานลง ขอบพระคุณนะคะแม่เจเจจ๋าสาธุสาธุค่ะคุณแม่จ๋าขอบคุณค่ะ ทุเรียนมาถึงบ้านแล้วนะคะแม่จ๋านะคะเราก็จะได้แบ่งกันเนาะน้องน้ำด้วยแล้วก็ผมหยองด้วย <laughs> แม่เอ้ยแม่ได้ข่าวว่าแม่ซื้อทุเรียนมาให้รีบวิ่งเจ้นมาเลยนะคะแม่ทวงกินนานแล้วนะคะแต่ไม่ได้ซื้อให้กินสักที <laughs> ได้ข่าวรีบวิ่งมาเลยนะคะแม่น้องน้ำบอกว่าแม่แม่ซ่อนไว้ซ่อนไว้ <laughs> แม่ซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไว้ได้ไงน้องคนได้ดมกลิ่นมาแล้วนะคะเอาแบ่งกันเลยคนละกี่เม็ด กินเลยลูกกินเลย
ใส่ได้ถุงเล็กๆอย่างนี้
ไหน โอ้ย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  เจ้าข้าวหอมอยากกินข้าวที่นั่นข้าวหอมเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคลุกข้าวให้
อยากได้แหลมๆอะ
ไหน นี่นะคะแม่ภูใหญ่มาก ไอ้น้องกินแหลมๆนั่นบ่ ไอ้ยายเนียงกินภูใหญ่ๆนั่นบ่ น้องน้ำเอาภูไหน น้องน้ำภูนี่บ่ หัว <laughs> ด้วยน้อง <laughs> ด้วยน้องน้ำจับภูใหญ่เลย
อันนี้มันอันนี้มันนุ่มกว่า
อันนี้แหละอันนี้แข็งนอกนุ่มใน
อันนี้อร่อยกว่า
อันไหนอร่อยกว่า
อันนี้มันนุ่ม
อันนุ่มแหละอร่อยเนาะ
ไม่ อันแข็งอร่อย
เอา บิดออกว่ะมันเยอะไปให้น้องเนยด้วยโอ้ยน้องเนยรีบบิดเลยพุ่นน่ะ
อืมอันนี้มันแข็ง
เอออร่อยมากเลยคุณแม่
มันก็ไม่ได้นิ่มนะ
หืม อันนั้นแข็งบ่ อืม อร่อยไหม อร่อยค่ะอร่อยไหมน้องยอง พุ่นนา โอ้ยกลิ่นมาแต่ไกลรีบวิ่งมาเลยพุ่นนะ <laughs> สงสัยตาบอกที่นี่ใช่ไหม นานว่าแล้ว
ไปเถอะค่ะเร็ว
เพราะว่า ตาเขาเห็นแม่เดินผ่านไงเขาเห็นแม่หิ้วทุเรียนด้วย รีบไปบอกหลานเลยวิ่งมาเลย อืม ขอบคุณแม่เจนะคะแม่จ๋า อ่าถือกล้องให้แม่หน่อยเดี๋ยวกินโชว์แม่เจก่อน แม่เจขอบคุณนะคะแม่นี่อุ้ยอร่อยมากเลยแม่ อืม กินวันนี้ อิ่มไปถึงหัวใจเลยนะคะแม่
นานๆได้กิน
นานๆได้กินนะคะแม่ ขอบคุณแม่เจเจที่เมตตานะคะแม่จ๋าถึงหัวใจแม่มอสเลยนะคะคุณแม่ขอบคุณสาธุนะคะคุณแม่ ปีที่แล้วมีคุณแม่มาลิซื้อให้พี่มดก็ได้กินนะคะแม่ ปีนี้ได้กินจากคุณแม่เจเจอีกนะคะขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ โมทนาสาธุบุญนะคะแม่จ๋าผมหยองรีบกินเลยผมหยองเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันพี่น้ำพี่น้ำเอาอีกเม็ดหนึ่งแล้วนั้น <laughs> พอเด็กเพิ่นก็เอาไปสองเม็ดนะคะแม่ มาพาพี่มดออกเดินวันนี้ มาเจอทุเรียนพอดีนะคะก็เลยแบ่ง แบ่งให้กินนะคะเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน สาธุสาธุนะคะแม่จ๋าโมทนาสาธุนะคะคุณแม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่เจเจตลอดไปเลยนะคะแม่จ๋าสาธุค่ะ